วันนี้เผอิญไปเจออัลบั้มภาพการร้องเรียนวิดีทัศน์เพลงชาติครั้งที่2 เดือนมิถุนายน 2562 ซึ่งครั้งที่ 1 เราได้ร้องเรียนไปเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2562 ครั้งที่ 2 นี้จะได้รับความร่วมมือและความสนใจจากพี่น้องชาวไทยพุทธมากขึ้น ดิฉันนึกถึงการเสียสละของพี่น้องทั้งหลายแล้วก็ประทับใจมากจริงๆ เจอกันครั้งแรกก็มีการเขียนใบสมัครสมาชิกสมาคมปกป้องพุทธศาสนา ในวันร้องเรียนเลยนะคะ และครั้งที่2นั้นก็มีสมาชิกเดินทางมาเพิ่มอีก 5 จังหวัด ทุกท่านที่มานั้นล้วนออกค่าใช้จ่ายกันเอง ทั้งค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอาหาร เพราะต่างมุ่งมั่นที่จะรักษาเอกลักษณ์ความเป็นชาติไทยเอาไว้ให้ได้ แม้พวกเราจะเป็นเพียงส่วนน้อยนิด แต่เรื่องนี้กระทบจิตใจคนไทยทั้งชาติ กระแสการต่อต้านรุนแรง แต่ถึงกระนั้น หลายๆคนก็เฉยค่ะ เฉย จนกระทั่งพวกเราทนไม่ได้ ต้องลุกออกจากที่มั่นตนเอง เดินเข้าไปเรียกร้องความเป็นธรรมคืนมาด้วยตนเอง ฝ่ายตัวแทนผู้รับเรื่องร้องเรียนก็พยายามจะดำเนินการไปตามลำดับขั้นตอน แต่พวกเราก็ชี้แจงว่าความล่าช้าเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เวลาจะเปลี่ยนใจคนได้ ความเคยชินจะเกิดขึ้น ความคุ้นเคยจะเกิดขึ้นกับภาพลักษณ์ใหม่ๆ ที่ออกอากาศทางทีวีนะคะ ทุกเช้าและเย็นเนี่ย คนจะต้องฟังเพลงชาติ คนจะต้องเห็นเพลงชาติ เห็นภาพต่างๆ พวกเราจึงต้องเร่งให้เปลี่ยนแปลง เร็วที่สุด สุดท้ายก็ได้เอกลักษณ์ของชาติคืนมา ส่วนใครจะว่ายังไงก็สุดแท้แต่จะคิด เพราะเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลที่จะคิดได้ แต่ความคิดอย่างเดียวนะเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ได้ ต้องลงมือทำ สมาชิกเหล่านี้จึงได้ร่วมกันตั้งสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ด้วยการเป็นกรรมการชุดจัดตั้ง เพื่อให้เกิดการทำงานต่อเนื่อง หลังจากจัดตั้งเรียบร้อยสมาคมปกป้องพุทธศาสนาอยู่ตัว ก็มีการตั้งกรรมการทำงานชุดใหม่เข้ามา อย่างไรก็ตามสมาชิกชุดก่อตั้งถือว่าเป็นผู้มีคุณูปการต่อสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างมาก เพราะหากขาดพวกเขาแล้วเนี่ยวันนี้ก็คงไม่มีสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ก็ขอบคุณในความเสียสละ และอนุโมทนาในกุศลจิตเหล่านั้น ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ
สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา เทิดองค์กษัตรา เพื่อชาวประชาร่มเย็น ปลุกจิตสำนึกให้ตรองตรึกถึงความลำเค็ญ บรรพชนสู้จนเลือดกระเซ็น จากสยามเป็นประเทศไทยในวันนี้ เยาวชนของชาติจงฉลาดใคร่ครวญ น้อมนบทบทวน อย่าด่วนเชื่อคำย่ำยี ชาติศาสตร์กษัตราเหมือนบิดรมารดาบุพการีปกปักรักษาชีวีจึงอยู่ดีกินดีและรอดปลอดภัย ถึงเวลาเราปกป้อง สถาบันสำคัญของชาติ หาญกล้าพร้อมผงาดเทิดทูนสนองคุณใจไหม ลูกพระสยามเทวาธิราชธำรงไทยกตัญญูสู้จนสุดใจ ให้ทั่วโลกไกลถึงไทยเข้มแข็ง สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ชาวพุทธทั่วฟ้า ศรัทธาอาสารวมแรงชาติศาสตร์มีภัย ความเป็นไทยคือรวมใจสำแดงถ่ายทอดความดีชี้แจงเป็นพลังแรงพาไทย ไกลชาติ ถึงเวลาเราปกป้อง สถาบันสำคัญของชาติ หาญกล้าพร้อมผงาดเทิดทูนสนองคุณใจไหม ลูกพระสยามเทวาธิราชธำรงไทยกตัญญูสู้จนสุดใจ ให้ทั่วโลกไกลถึงไทยเข้มแข็ง